หน่วยวิทยาศาสตร์น่ารู้ การทดลอง M&M สีวิ่งสายรุ้ง
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เจอกับคุณครู Tubtim นะคะ สัปดาห์นี้เราเรียนกันในหน่วยวิทยาศาสตร์น่ารู้ วันนี้คุณครู Tubtim มีกิจกรรมวิทยาศาสตร์มาให้เด็กๆได้ทดลองกันด้วยค่ะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆทำการทดลอง M&M สีวิ่งสายรุ้ง เด็กๆอยากรู้ไหมคะว่า M&M นี้เราจะทำให้เป็นสีวิ่งสายรุ้งได้ยังไง เด็กๆอยากรู้กันแล้วใช่ไหมคะ ถ้าเด็กๆอยากรู้แล้ว เราไปทำการทดลองกันเลยดีกว่าค่ะ แต่เอ๊ะก่อนจะทำการทดลอง เราต้องไปดูอุปกรณ์กันก่อน ไปเลยค่ะ อุปกรณ์แรกนะคะ แก้วน้ำกับน้ำเปล่าค่ะ หรือว่าเด็กๆจะใช้น้ำที่เทจากขวดเลยก็ได้นะคะ อุปกรณ์ที่สองค่ะ ช็อกโกแลต M&M ที่มีหลากหลายสีสันเลยค่ะ และอย่างสุดท้ายค่ะ จานค่ะ แนะนำให้ใช้เป็นจานสีขาวนะคะ เวลาเราทำการทดลองจะได้เห็นสีชัดๆค่ะ หลังจากที่เรารู้จักอุปกรณ์กันไปแล้วนะคะ งั้นเรามาทำการทดลองกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เรานำ M&M นะคะ มาเรียงใส่จาน ให้เป็นวงกลมนะคะอ่ะ เรามาเริ่มเรียงกันเลยค่ะ เด็กๆสามารถเรียงสลับสีกันได้เลยนะคะค่ะ เมื่อเราเรียงเม็ดช็อกโกแลต M&M นะคะ เป็นวงกลมเสร็จแล้ว ต่อไป เราก็จะเทน้ำนะคะ ลงไปในจานค่ะ
ค่อยๆเทนะคะ เราไม่ต้องเทน้ำเยอะ เทลงไปให้พอดีกับเม็ดช็อกโกแลตก็พอค่ะ เด็กๆลองสังเกตนะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้น เด็กๆเห็นไหมคะว่าสีกำลังวิ่งออกมาเลยค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราดูกันต่อไปนะคะ สีค่อยๆวิ่งออกมาแล้วค่ะ วิ่งออกมาเป็นสายเลย เหมือนสายรุ้งหรือยังคะเด็กๆ สวยไหมคะเด็กๆ สีกำลังวิ่งออกมาจากเม็ดช็อกโกแลตค่ะ เด็กๆสงสัยไหมคะว่าพอเติมน้ำลงไปทำไมสีถึงวิ่งออกมาแบบนี้ เราเข้าไปดูใกล้ๆกันค่ะ ถ้าเด็กๆคนไหนสามารถหาอุปกรณ์หรืออยากทำการทดลองบ้าง เด็กๆก็สามารถทำได้เลยนะคะ สรุปผลการทดลองค่ะ จากการทดลองนะคะ เด็กๆจะสังเกตเห็นได้ว่าเมื่อเราเทน้ำใส่ลงไปในจาน น้ำกับสีของช็อกโกแลตจะกระจายออกมาเป็นสีของเม็ดช็อกโกแลตค่ะ เด็กๆอยากรู้ไหมคะว่าเป็นเพราะอะไร ก็เป็นเพราะว่าน้ำเป็นตัวทำละลาย ทำให้สีของเม็ดช็อกโกแลตละลายออกมาตามน้ำ เหมือนสีรุ้งกำลังวิ่งอยู่เลยค่ะ และได้ออกมาเป็นสีที่สวยงามอย่างที่เด็กๆเห็นในการทดลองนั่นเอง เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ การทดลองวันนี้ทั้งง่ายและก็สวยงามอีกด้วยใช่ไหมคะ กิจกรรมท้ายหน่วยวันนี้นะคะ ให้เด็กๆทำในแบบบันทึกผลการทดลองวิทยาศาสตร์ ในใบงานที่คุณครูแจกไปนะคะ ให้เด็กๆบันทึกผลการทดลอง สังเกตการทดลอง แล้วก็ระบายสีให้สวยงามค่ะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมถ่ายรูปผลงานแล้วโพสต์ลงในอัลบั้ม หน่วยวิทยาศาสตร์น่ารู้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้ว แล้วเจอกันใหม่การทดลองหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ